สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนเลยนะครับ วันนี้เอิร์ธกลับมาเล่าประสบการณ์การจัดฟันของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับเอิร์ธจะมาพูดถึงเรื่องการปักหมุดนะครับ หรือเป็นการปักมินิสกรูนะครับเข้าไปในขากรรไกรของเรานะครับ เพื่อเป็นการดึงฟันหน้าเข้าไปหาฟันหลังนะครับ โดยที่ไม่ให้ฟันหลังเคลื่อนกลับมาข้างหน้านะครับ ครับแล้วก็ซึ่งแต่ละคลินิกนะครับผมราคาของตัวมินิสกรูเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางที่ก็ 3,000 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่คลินิกแต่ของเอิร์ธนะครับ จะเป็นตัวละ 2,000 นะครับผมปัก 2 ข้างนะครับผมที่ขากรรไกรบนนะครับ ซึ่งก่อนที่เอิร์ธจะไปปักหมุดเนี่ยกังวลมากเลยนะว่าแบบจะเจ็บหรือเปล่า จะกินข้าวได้เหมือนเดิมหรือเปล่า จะมีแบบอาการไงหรือเปล่านะครับเอิร์ธตอนนั้นคือแบบตื่นเต้นไปหมดเลยนะครับผมวันที่เอิร์ธไปปักหมุดนะครับผมคุณหมอก็จะมีการตรวจช่องปากของเรานะว่าฟันของเราเคลื่อนไปถึงไหนแล้ว หรือว่ามี เศษหินปูนหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับผมขั้นตอนในการปักนะครับเอิร์ธจำได้ว่าคุณหมอเหมือนจะใช้เป็นตัวยาป้ายนะครับ ป้ายตรงบริเวณที่คุณหมอจะปักนะครับผมแล้วรู้สึกว่ามันจะชาเล็กน้อย หลังจากนั้นคุณหมอก็จะเริ่มฉีดยาชา ยาชาตัวนี้จะเป็นยาชาที่มีความรู้สึกเจ็บน้อยมากกว่ายาชาที่ใช้สำหรับถอนฟัน ยาชาสำหรับถอนฟันเนี่ยคุณหมอมันเขาจะฉีดไปแบบเหมือนแบบเต็มโดสเขาเลยอะแต่ว่าตัวนี้เหมือนเขาใส่แค่ครึ่งเดียวเพื่อให้เราแบบเหมือนแบบเรายังรู้สึกอยู่อะ แต่ว่าเขาใส่ตัวมินิสกรูเข้าไปอะเหมือนเขาไขเหมือนได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงว่ากำลังไขอะไรสักอย่างเข้าไปในเหงือกของเรา แต่ว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเอิร์ธไม่รู้สึกว่าเป็นการแบบปักอะไรสักอย่างเลย รู้สึกว่าแบบเหมือนหมอได้ยินแค่เสียงว่าแบบคึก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 อย่างเงี้ย แต่ไม่รู้สึกว่าเราแบบกำลังปักสกรูหรือว่าเรากำลังเอาอะไรเข้าไปในเหงือกของเราเลย ทั้งสองข้างเลยไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลานะครับไม่ถึง 5 นาทีนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เป็นการปรับเครื่องมือจัดฟันอะไรปกติของเอิร์ธเลยนะครับผม แล้วตอนนั้นคุณหมอเหมือนบอกว่าให้บ้วนน้ำ อะไรอย่างเงี้ยครับผมเอิร์ธก็บ้วนแต่รู้สึกว่าไม่มีเลือดออกมาเลย ไม่มีเลือดออกมาเลยแม้แต่หยดเดียว หรือว่าคุณหมออาจจะดูดออกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่เอิร์ธจำได้ว่าน่าจะไม่มีการดูดใช้เครื่องดูดเลือดนะ เพราะว่าเอิร์ธรู้สึกว่าไม่มีอะไรเข้ามาในปากเลยนอกจากเครื่องมือของคุณหมอ แล้วก็หลังจากที่คุณหมอ ใส่ปุ๊บก็อ้าว เสร็จแล้วเหรอครับหลังจากนั้นก็กลับมาบ้านนะครับทานอาหารทุกอย่างได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความรำคาญตรงที่แบบพอมันมีสกรูเข้าไปปักตรงเหงือกของเราแล้วอ่ะมันก็จะมีความแบบ เคี้ยวอาหารแบบ ระวังมากกว่าเดิมอ่ะแล้วแบบเราก็แบบ คอยพะวงว่าเอ๊ะมันจะโดนหรือเปล่ามันจะเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราแบบพยายามเอาลิ้นไปแตะดูว่าอ๋อมันก็ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย พอหมดฤทธิ์ยาชาปุ๊บเอาเงี้ยไปแตะเงี้ย ก็ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บไม่มีความรู้สึกอะไรเลยคือแบบเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรเลยตรงนั้น เหมือนมันเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายเราไปเลยครับครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องจัดฟันและมีเคสต้องปักหมุดจัดฟันนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับหมุดจัดฟันนะครับผมก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เราจัดฟันเสร็จเร็วขึ้นนะครับผม เป็นตามแผนการรักษาของคุณหมอให้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ฟันของเรานะครับผมเข้ารูปได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับครับสำหรับทุกคนที่อยากจะฟังประสบการณ์การจัดฟันของเอิร์ธแบบนี้อีกนะครับผมก็ช่วยกดติดตามให้เอิร์ธด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ